ค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะเรามาวิเคราะห์เจาะลึกแนวโน้มอุตสาหกรรมน้ำตาลภายใต้โครงการรายงานวิเคราะห์อุตสาหกรรมแยกตามรายธุรกิจซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและหน่วยงานพันธมิตรเพื่อส่งเสริมผู้ลงทุนให้เข้าใจและมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับการวิเคราะห์และตัดสินใจลงทุนนะคะไปพูดคุยกันกับดรเกียรติศักดิ์คำศรีนักวิเคราะห์อาวุโสศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์อยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะดรคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณสุตา คุณนงวดี สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ ประเมินแนวโน้มของอุตสาหกรรมน้ำตาลในปีนี้มีทิศทางอย่างไรบ้างคะ
ครับเรามองว่าอุตสาหกรรมน้ำตาลไทยในปีนี้ยังหวานอยู่นะครับ โดย เอส ซี บี อี ไอ ซี เองเนี่ยคาดว่ารายได้ของธุรกิจน้ำตาลนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีแนวโน้มขยายตัวดีนะครับ โดยมีปัจจัยหนุนจากตัวปริมาณผลผลิตที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากครับ ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยหักล้างผลของตัวราคาที่มีแนวโน้มลดลงนะครับ เราคาดว่าปริมาณผลผลิตน้ำตาลไทยครับในปีการผลิต สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า ครับก็มีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีการผลิตที่ผ่านมาตามปริมาณอ้อยเข้าหีบนะครับที่คาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็เป็นผลมาจากปัญหาภัยแล้งที่คลี่คลายครับโดยในปีที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณฝนนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับไม่ได้แล้งเหมือนในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับต่อมานะครับในส่วนของราคาเนี่ยเราก็คาดว่าราคาส่งออกน้ำตาลโดยเฉลี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า ครับก็จะปรับตัวลดลงประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีที่ผ่านมาสอดคล้องกับตัวราคาน้ำตาลทรายดิบนะครับที่โรงงานน้ำตาลทำได้เนี่ยที่มีแนวโน้มลดลงประมาณ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจากฤดูกาลที่ผ่านมามาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม เซนต์ต่อปอนด์นะครับเนื่องจากแม้ว่าตั้งแต่ช่วงไตรมาสสี่ของปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมาครับตัวราคาน้ำตาลโลกเนี่ยจะมีแนวโน้มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ จากตัวภาวะขาดดุลของน้ำตาลในตลาดโลกครับแต่ระดับราคาเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าราคาน้ำตาลโลกในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งซึ่งช่วงนั้นนะครับก็เป็นช่วงเวลาการทำราคาน้ำตาลล่วงหน้านะครับของฤดูการผลิตที่ผ่านมา ทีนี้ถ้ามาดูในส่วนของตัวมูลค่าการส่งออกนะครับในปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า เราคาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีที่ผ่านมามาอยู่ที่ประมาณ สามจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐในขณะที่ มูลค่าตลาดน้ำตาลในประเทศนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหก หมื่นล้านบาทนะครับขยายตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปริมาณการบริโภคในประเทศที่มีแนวโน้มขยายตัวตามการเติบโตของเศรษฐกิจไทยครับ
ค่ะโอ้โหดูแล้วการเติบโตก็ถือว่าสูงนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่อะไรที่ยังเป็นอุปสรรคหรือว่าความท้าทายที่ต้องระมัดระวังและผู้ประกอบการก็ต้องเตรียมรับมือสำหรับปีนี้บ้างคะกับอุตสาหกรรมน้ำตาล
ครับผมมองว่าความท้าทายหลักของอุตสาหกรรมน้ำตาลเราเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสามด้านนะครับด้านแรกก็คือเรื่องความไม่แน่นอนของภาวะเศรษฐกิจและนโยบายด้านการเกษตรของประเทศคู่ค้าคู่แข่งนะครับโดยภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็ยังมีความเปราะบางนะครับแล้วก็มีความไม่แน่นอนสูงจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนั้นตัวนโยบายด้านการเกษตรของประเทศต่างๆก็มีความไม่แน่นอนมากขึ้นเช่นกันนะครับซึ่งสภาวะการตรงนี้เองนะครับก็จะทำให้อุตสาหกรรมน้ำตาลของเราเนี่ยซึ่งพึ่งพาการส่งออกไปยังตลาดโลกค่อนข้างมากครับต้องเผชิญกับความผันผวนมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ด้านที่สองนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตรงนี้จะทำให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมน้ำตาลนะครับต้องเผชิญกับผลประกอบการที่มีความผันผวนมากขึ้น จากทั้งต้นทุนการผลิตและปริมาณวัตถุดิบที่มีความไม่แน่นอนสูงนะครับจากปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วม แล้วก็ด้านสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องความกระแสความยั่งยืนนะครับ โดยภาครัฐเนี่ยผู้ผู้บริโภคหรืออุตสาหกรรมต่อเนื่องที่ใช้น้ำตาลเป็นวัตถุดิบครับก็มีแนวโน้มที่จะหันมาให้ความสำคัญกับประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมสังคม แล้วก็ธรรมาภิบาลมากขึ้นในอนาคตนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย ทาง เอส ซี บี อี ไอ ซี มองว่าผู้ประกอบการนะครับในอุตสาหกรรมน้ำตาลจำเป็นนะครับที่จะต้องเร่งปรับตัวเพื่อรับมือกับความท้าทายนะครับ แล้วก็ยกระดับศักยภาพการแข่งขันในตลาดโลกอย่างยั่งยืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนสูงของภาวะเศรษฐกิจกฎระเบียบและข้อกีดกันทางการค้าระหว่างประเทศนะครับ มีการกระจายการส่งออกไปยังตลาดส่งออกที่หลากหลายนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการพึ่งพาตลาดใดตลาดหนึ่งมากเกินไป แล้วก็มีการจัดทำแผนฉุกเฉินนะครับ ต่อความเป็นไปได้ของฉากทัศน์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้น รวมไปถึงต้องมีการลงทุนนะครับ เพื่อให้สามารถคว้าโอกาสและผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและกระแสความยั่งยืนนะครับ เช่น ต้องมีการช่วยสนับสนุนให้ชาวไร่อ้อยเนี่ยสามารถลงทุนในแหล่งน้ำหรือมีการสร้างแรงจูงใจครับ ให้ชาวไร่อ้อยเนี่ยหันมาตัดอ้อยสดมากขึ้นนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ
อืมเอาละค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะเอาละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็เราพูดคุยกับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ดรเกียรติศักดิ์คำศรีนะคะ จากศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้าฟังแบบนี้แล้วเนี่ยปี หกแปด ก็เป็นปีที่ดีนะคะ ยังหวานอยู่สำหรับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลนะคะ
อืม
ผลผลิตเพิ่มขึ้น เพราะว่าภัยแล้งคลี่คลายราคาลดลงนะคะ แต่ว่าราคาในตลาดโลกยังดีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น่
ใช
ต้องติดตามกันต่อไป แต่ว่าเรื่องของการปรับตัวนั้นก็คงจะต้องคงอยู่ในทุกอุตสาหกรรมค่ะ
ค่ะ